ปีเก่าพ้นไป ปีใหม่เข้ามา วนเวียนอยู่เช่นนี้ อีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็นการดี ที่จะได้แสดงน้ำใจไมตรีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง การแสดงน้ำใจไมตรีให้ศีลให้พรกันและกันนั้น บ่อยเพียงไร ก็ไม่น่าเบื่อ เพราะเป็นการทำความดี การทำความดี ไม่เป็นที่เบื่อหน่ายของผู้ใด โดยเฉพาะของผู้รับ และควรอย่างยิ่งที่จะเป็นของผู้ให้ คือผู้ทำด้วยอย่าเหนื่อยหน่ายที่จะทำความดี เพราะความดีให้ผลดีแน่นอนเสมอไป และผู้ใดเล่าที่จะไม่ปรารถนาให้ผลดีเกิดแก่ตน นั่นก็คือเกิดแก่ผู้เป็นที่รักของตนด้วย ความดีมีมากก็ทำให้ความไม่ดีมีน้อย ในทางตรงกันข้าม ความดีมีน้อย ก็ทำให้ความไม่ดีมีมาก ดังนั้น แม้รักจะได้รับผลของความดี ที่ให้ความสุขความสวัสดีแก่ชีวิต ก็ต้องทำความดีให้มากให้สม่ำเสมอ ให้เหนือความไม่ดีให้ได้ ชีวิตที่พากันรู้สึกว่ามืดมนนักหนา ทุกข์ยากนักหนาในทุกวันนี้ อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน จะเปลี่ยนแปลงให้เห็นได้แน่นอน เป็นอัศจรรย์ที่สุดแน่นอน